สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้แม่ค้าก็ได้เข้ามาสวนในสวนช่วงเย็นนะคะ มาทำการปลูกไม้ ดึงยกไม้ออกจากในตู้นะคะ เพราะว่าจะทำการทำความสะอาดตู้ล้างตู้แล้วก็จะลงต้นเล็กนะคะ เพราะว่าแม่ค้าได้ทำการสั่งซื้อแม่พันธุ์ที่เป็นบอนแรเข้ามาในสวนเยอะนะคะ ประมาณ100ชื่อนะคะ ก็ เอาบอนที่เลี้ยงในตู้ที่โตแล้วนะคะ ที่พอแข็งแรงแล้วนะคะ ยกออกมาใส่กระถางใหญ่นะคะ เป็นกระถาง10นิ้วนะคะ กระถางที่สวนที่ใช้รุ่นใหญ่สุดนะคะ ก็คือเป็นกระถาง10นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ยกออกมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนทำการเปลี่ยนจากกระถาง6มั่ง8มั่งนะคะ ขึ้นมาเป็นกระถาง10นิ้วนะคะ แล้วก็มาใส่กระมังรองน้ำแบบนี้นะคะ แม่ค้าก็เปิดน้ำใส่นะคะ แล้วก็ เปิดใส่ให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าดินเขายังไม่ได้อิ่มน้ำนะคะ ก็ยัง แต่ก็ หัวไม่เน่านะคะ เพราะว่าเขา แข็งแรงแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะดินที่แม่ค้าใช้เป็นดินที่ตากแห้งสนิทมาแล้วนะคะ เพราะว่าป้องกันเชื้อราเชื้อโรคอะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็ทำการเปิดน้ำใส่ให้เต็มนะคะ ในแต่ละกระถางในแต่ละกระมังนะคะ เอามารองน้ำแล้วก็ตั้งไว้กระถาง10นิ้วขึ้นไว้แบบนี้นะคะ แม่ค้าก็วันนี้ก็ทำมาได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็จนค่ำแล้วนะคะ ถึงมาเริ่มทำคลิปนะคะ ก็เปิดใส่ไว้ให้เต็มนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้จะพาไปชมชายชลนะคะ เพราะว่าชายชลที่ว่าเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ในตู้ตอนนี้เขาอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ แม่ค้าว่าจะนำออกมาไว้นอกตู้หรือ ว่าจะนำออกมาไว้นอกตู้นะคะ แล้วก็จะทำการ เปลี่ยนกระถางขึ้นเป็นกระถาง10นะคะ ตอนนี้ก็เปิดตู้ทิ้งไว้แล้วนะคะ เพื่อให้ เขาชินกับอากาศข้างนอกนะคะ แต่ก็คงเป็นพรุ่งนี้ค่ะถึงจะได้ลงมือทำนะคะ เพราะวันนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชายชลนะคะ แม่ค้าว่าเลี้ยงไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ ก็เขาเห็นเขาแดงดีป้ายสวยป้ายลึกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ว่าจะเอาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ชุดต่อไปนะคะ อันนี้เขาอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ออกลูกแตกกิ่งแตกกอกันหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ ก็ว่าจะขึ้นกระถาง10นะคะ แล้วก็จะแต่ยังจะไม่ทำการผ่าหัวนะคะ เพราะว่ากระถางเล็กที่เป็นกระถาง6กระถาง4ก็ยังพอมีขายอยู่นะคะ เพราะว่ายังติดงานอื่นอยู่นะคะ ก็ว่าจะทำเปลี่ยนกระถางไว้นะคะ อีกประมาณ 3-4 เดือนถึงจะทำการผ่าหัวชายชลนะคะ แล้วก็ ชายชลสำหรับกระถาง8นิ้วนะคะ สำหรับกระถาง8นิ้วนี้นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่200บาทนะคะ อันนี้ก็มีหน่อขึ้นมา2หน่อแล้วนะคะ เขาเป็นอย่างนี้เลยไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะรากก็ทะลุแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่มีหัวหมดแล้วนะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาดูนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นชมพูทวีปนะคะ ทีแรกว่าจะทำแม่พันธุ์นะคะ ตอนแรกเล็กเขาป้ายสวยนะคะ รู้สึกว่า ชมพูทวีปที่นี่นะคะ พอตอนเล็กๆป้ายสวยนะคะ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาป้ายก็จะ หลุดเหมือนกันนะคะ เหลือป้ายนิดเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางไหนที่มีการยุบตัวนะคะ แล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เขาจะป้ายลึกแบบนี้เลยค่ะ เป็นทุกกระถางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าสังเกตดูนะคะ ตอนเล็กๆนะคะ เขาจะป้ายเยอะแบบนี้ค่ะ ป้ายเยอะแบบนี้ พอเริ่มโตมาเป็นรุ่นๆสาวๆนะคะ เขาก็แตกกอเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แตกกอเหมือนกันมีลูกแทงขึ้นมานะคะ แต่ก็จะป้ายไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่มีการยุบตัวแล้วนะคะ ก็คือว่าเหมือนมีการยุบตัวลงไปไปลงหัวแล้วนะคะ พักตัวแล้ว พอขึ้นมาใหม่นะคะ ที่ขึ้นมาใหม่จะป้ายแบบนี้ทุกกระถางเลยค่ะ แม่ค้าก็เลยว่าจะจับเขาขึ้นกระถาง10ตั้งโชว์ไว้นะคะ ตั้งโชว์ไว้เรียงรายให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าชอบนะคะ ชมพูทวีปนี้ก็แต่อดีตเคยแลนะคะ เขาเป็นบอนที่เคยสวยมากเลยนะคะ ทรงเขาก็สวยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ เพราะว่าแม่ค้าชอบนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดเรียงไว้ให้สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นฟอร์มมีกระถาง6นิ้วนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่100นะคะ ส่วนกระถาง8นิ้วนะคะ กระถาง8นิ้วของชมพูทวีปนะคะ จะแตกกอแบบนี้เลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แม่ค้าก็จะปล่อยอยู่ที่150นะคะ นี่ค่ะ แตกกอแบบนี้เลยนะคะ ชมพูทวีปนะคะ แม่ค้าชอบมากเลยนะคะ เขาฟอร์มสวยอะค่ะ ฟอร์มสวยจัดเป็นพุ่มเป็นกอก็สวยไม่เสียทรงค่ะ เป็นบอนที่แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ ที่อยากฝากอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นบอนเก่าเลยนะคะ ก็คือภูพิงนะคะ ภูพิงเป็นบอนป้ายชมพูที่สวยมากเลยนะคะ แม่ค้ามีหลายกระถางเหมือนกันนะคะ ในส่วนของภูพิงนะคะ ปล่อยอยู่ที่150บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะอู้มีเยอะแยะเลยค่ะเนี่ยค่ะ ยกออกมาไม่ไหวนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ ตรงจุดนี้ก็คือเป็น ในส่วนของ ภูพิงทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะเขาจะมีส่วนคล้ายกันกับนารีบูรพานะคะแต่อันนี้จะใบใหญ่แข็งแรงกว่านะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นนารีบูรพาเขาจะกัดจนออกชมพูบางเลยนะคะเหมือนเป็นพวกบ้านนางพิมพ์เป็นนางสวาหะอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นบอนกัดสีแบบ กัด จนใบนี่บางเหลือบางเลยนะคะจนชมพูซีดบางไปเลยนะคะแต่สำหรับภูพิงไม่ใช่นะคะเขาก็คือเป็นทั้งบอนป้ายและบอนกัดสีแต่เขาจะกัดพองามนะคะเขาไม่ได้กัด จนแบบบางแบบนั้นนะคะ แต่ก็มีความสวยเฉพาะตัวของแต่ละสายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะภูพิงนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่150 บาทนะคะลองทักทายกันมาดูนะคะไซส์นี้อยู่ในกระถาง6นะคะนี่ก็เป็นบอนเก่าที่อยู่ในสวนแม่ค้ามานานแล้วนะคะ แล้วก็ จะมาอัปเดตเป็น เงินแสนนะคะตอนนี้เงินแสนกระถาง4 นิ้วนะคะก็เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะเพราะว่า เมื่อวันก่อนมีแม่ค้าเข้ามาคัดไปนะคะเขา ก็ปล่อยไปถูกๆค่ะ3กระถาง100นะคะปล่อยออกไปเลยค่ะอันนี้เขาก็คัดไปแล้วนะคะก็คือเหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะสำหรับเงินแสนนะคะนอกนั้นก็ขึ้นกระถาง6แม่ค้าก็ปล่อยอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับกระถาง3กระถาง100นะคะอย่างนี้นะคะถ้ากระถางเดียวก็ขาย50นะคะก็คือเป็นส่วนของเงินแสนก็เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะอันนั้นอยู่ในกระถาง6เดี๋ยวแม่ค้าก็จะอัพขึ้นกระถาง10นะคะแล้วก็จะตั้งไว้ชมนะคะเพราะว่าในส่วนของเงินแสนแม่ค้าก็ไม่ได้ทำจำนวนต่อนะคะก็คือ เลี้ยงไว้ดูเพราะว่าเขาเป็นบอนที่สวยตัวหนึ่งนะคะทั้งกัดสีทั้งป้ายนะคะ แล้วก็ มาอีกตัวหนึ่งก็คือ ออกหลวงสุรศักดิ์นะคะในส่วนของออกหลวงสุรศักดิ์นะคะแม่ค้าใส่กระถาง6 นิ้วไว้นะคะก็คือออกลูกทุกอันเลยนะคะอันนี้ก็ว่าจะมาขึ้นกระถาง10นะคะ ก็จะเอาเขาไปเลี้ยงนอกตู้นะคะ ก็ยังรออยู่นะคะก็ยังทำตรงจุดอื่นอยู่ก็ยังไม่พร้อมที่จะทำนะคะก็รอแต่ก็ประมาณวันสองวันนี้ค่ะก็น่าจะแล้วเสร็จนะคะในการเปลี่ยนกระถางแม่ค้าทำคนเดียวนะคะเนี่ยค่ะทำมาได้หลายตู้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ล้างตู้แล้วก็ยังไม่ได้เอาต้นเล็กมาลงเลยนะคะต้นเล็กก็ขึ้นมาเยอะเพียบเลยนะคะ ยังไงก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปทุกวันนะคะวันละนิดวันละหน่อยวันนี้ทำจุดนั้นวันนี้ทำวันนั้นทำจุดนี้นะคะก็ทำไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ชอบและงานอดิเรกนะคะก็จะให้ลูกสาวมาช่วยให้ใครมาช่วยเขาก็มีงานอื่นที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะ ก็เลยทำคนเดียวนะคะสำหรับออกรวงสุรศักดิ์นะคะไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่150 บาทนะคะ แล้วก็ เห็น ในกลุ่มบอนสีนะคะเขาตามหาศิลาหุ้มทองนะคะ แต่แม่ค้าก็แค่กดถูกใจแล้วก็เลื่อนผ่านไปนะคะ เพราะว่าที่สวนก็มีเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเอาไซส์ไหนนะคะ เพราะที่สวนเป็นกระถาง8กระถาง10หมดแล้วนะคะ ก็คือไซส์เป็นศิลาหุ้มทองหน้าแดงนะคะนี่ค่ะ เป็นไซส์เป็นหน้าเดิมหน้า original ตั้งนานแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยว่าจะเลี้ยงไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไป เพราะว่าเขาสวยนะคะ แม่ค้าว่าจะทำเฉพาะศิลาหุ้มทองนี้ไว้สักตู้หนึ่งนะคะ ตู้ยาว8เมตรแบบนี้นะคะ กว้าง1.50 เมตรนะคะ ก็ว่าจะลองดูสักตู้นะคะ ถ้าเป็นศิลาหุ้มทองทั้งหมด เลยทั้งตู้ว่ามองแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าชอบมากเลยนะคะ แต่สำหรับศิลาหุ้มทองถ้าใครสนใจกระถาง8นิ้วนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่180 บาทนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ เป็นกระถาง8นิ้วนะคะ ถ้าสนใจก็ลองทักทายกันมาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ค่ำมากแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็จะให้ชมบรรยากาศในสวนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 18:30 นาทีแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอมองเห็นอยู่นะคะ แต่อากาศที่บ้านของแม่ค้าร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ แม่ค้าก็ไม่ปิดตู้แล้วค่ะ เพราะว่าทำการย้ายบอน ออกไปเลี้ยงนอกตู้นะคะ หลายตู้นะคะ เพราะจะใช้ตู้เขานะคะ ก็เลยทำการเปิดไว้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ปิดตู้นะคะ ก็เปิดไว้ให้เขาชินกับอากาศข้างนอกนะคะ อันนี้ก็ที่แม่ค้าเอามาลงแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางไปเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ตั้งตัวยังไม่ได้นะคะ ต้องรออีกสักพักนะคะ เป็นเดือนนะคะ ประมาณ1เดือนนะคะ ก็จะเห็นความสวยของตรงนี้ขึ้นมาเต็มสะพรั่งเหมือนเดิมนะคะ ก็แม่ค้าเคยขายไปแล้วก็ได้หมดไปแล้วตอนนี้ก็ยกออกมาใหม่นะคะกำลังฟอร์มขึ้นใหม่ ตรงจุดโน้นก็ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาทำต่ออีกทีนึงนะคะ อันนี้สำหรับสวนของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนายาวนะคะ หมู่15นะคะตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็สำหรับการส่งนะคะแม่ค้าส่งแบบเหมาเหมา50นะคะ แล้วก็สั่ง1-4ต้นนะคะ มีค่าส่ง50นะคะ แต่ถ้าสั่ง5ต้นขึ้นไปแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ หรือว่าถ้าใครรับเยอะให้ห่อตุ้มนะคะ ก็ลองพูดจา โทรมาทักทายกันได้นะคะ เป็นงานหัวอยากได้ไม้มีหัวไม้มีหัวแบบนี้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ที่อยากฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ค้าจะทำการยกเขาไปเลี้ยงนอกตู้แล้วนะคะ ก็จะไม่เห็นอยู่ในตู้นะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นกระถาง4นิ้วมาลงทั้งหมดเลยนะคะ ถ้ายังไงสำหรับคลิปนี้ก็ค่ำมากแล้วนะคะ ถ้ายังไงแม่ค้าต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่ติดตามนะคะ ผู้ที่กดติดตามให้แม่ค้านะคะ ก็คือผู้ที่กดถูกใจกดติดตามเป็นแรงเป็นกำลังใจให้แม่ค้าทำคลิปต่อไป แล้วก็ มีแรงบันดาลใจในการเลี้ยงบอนสีนะคะ ถ้ายังไงต้องขอขอบคุณนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ